มาพออีกแล้วครับหมูหนึ่งครับ เห็ดนาแลครับอันนี้เห็ดนาแลนะครับนะ นี่ ครับเห็ดนาแลนะครับสวยๆอันนี้คือสัตว์กิน
กระตาของ น้ำไปไม่ห้องกระตาของนี่
ว้าว
นี่
ว้าว
อ๋อนี่ค่ะ นี่ก็เฮ็ดอยู่ เอาได้ดีได้เลย
เห็ดอยู่นี่
ก็เห็ดขาดลงไป
เฮ็ดข้าแต่นี่คือเฮ็ดข้าแต่
นี่เลยดอกหนึ่ง
เหยียบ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 ข้างหน้าเออ
เห็นอยู่ จะเอานี่เด็
อืม
นี่เลยเห็ด
เฮ็ดอะไร
นาแลโอ้ยโอ้ยถึง
นี่บอกว่าเหยียบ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 
อันที่เคยเก็บข่อยว่าแต่เห็ดนาแลเห็ดนาแลไม่เห็ดกอแดงตัวจะปลาผลแม่นบ่
เออเฮ็ดกอแดงที่มันเก็บของเลย
เห็ดกอแดงมันเลยเป็นลูกกล้วยใหญ่
เฮ็ดนาเดียว
เห็ดนาแลนะครับเห็ดนาแล
เหยียบนี่บอก
โอ้
บอกว่าเหยียบ
เกือบ เกือบเหยียบครับเกือบเหยียบครับ
เห็นมันยางหมวก อาอันคืออัน
เห็นบ่ดิโอ้จะเอามาให้
เออเออ เอาใส่ใส่
อืม
เอาใส่ลูกเอาใส่
ระวังเหยียบนะเท่า
บอกปากยานมันตกใจ
นี่ดอกหนึ่ง
อืม
นี่เลยดอกหนึ่ง
ใบไม้สิตก
เออ
บักเฒ่ามึงยางไปมั่วได้เฒ่า
สเลดไปไหม เนี่ยอีกดอกหนึ่ง
อืมมันเป็นหมู่ที่เป็น
นี่เดี๋ยวโอ้มาดิ อี สองดอกโอ้เห็นนานแล้วครับ
แม่นบ่แม่
แม่นแม่นแม่นโอ้ยลูก
นี่ครับเป็นหมูแล้วครับอยู่นี่ครับ
แล้วมัน
อย่าบอกแห้งเขาจะได้ยิน
อันนี้มันเหยียบแล้วบ่
นี่โอ้ดอกน้อยๆเนี่ยเพิ่งเกิดเพิ่งเกิดเพิ่งเกิด นี่ครับเพิ่งเกิดเพิ่งเกิด
นี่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 
ครับเพิ่งเกิด ดอกน้อยๆเพิ่งเกิดเพิ่งเกิดนั่นนั่นนั่น
มันเห็นมันเขาจะดอกบนเขา
เอาแห้งบ่ได้เขาเจ้าจะหูมือรุ่นเขาจะมาเก็บ เป็นเตือน
นี่
นี่
อีกสองดอกดอกตูมมาตูม
โอ้นี่ดอกหนึ่ง นี่โอ้นี่ มูนี่ครับนี่สวยสวยครับดอกที่สวย มึงเห็นบ่เฒ่ามึงเห็นน้ำมูบ่เนี่ยเฒ่า มึงยางซื่อ
สองได้มาจากหลาย
แม่นบ่
ได้มาจากหลายดอก มีแต่ดอกสูง
ตุ้ม
หาลงอ้อมหาอ้อมอีกนั่นแหละ
ดอกตุ้ม เมียนางอักเอาเห็ดบ่
นี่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 เขาเป็นเฮ็ด
อักเอาเห็ด เดียวมีนาง
แต่ว่าเยอะมันไม่ได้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 
เอ้ยแต่ว่า สู้ สู้เห็ดก้อแดงเขาไม่ได้หรอก ก้อแดงเขาเนี่ยหมูใหญ่กว่า
โอ้เฮ็ดน่ะแหละหมู่นี่กับหมู่ใหญ่ได้หาหาหาบดน้ำมูนี่ดูล่อง เขาบ่ได้หานั่นเด้
อู้ดอกบักใหญ่นึงเห็ดอีหยังวะ <laughs> มันเห็ดกินเห็ดอีหยังเท่าแล้ว โอ้ เละตุ้มเปะ เละแล้ว มันเห็ดนาแหล่
นี่เด้เห็ด
นี่ไม่ใช่เห็ดหน้าแหล่
เอ๊ะตรงนี้ก็เป็นมูแม่ สามดอกเลย ที่เราดูเห็ดอ่ะ ให้มันเห็ดอะไรจะได้หาไปเรื่องนี้ก่อน
ไม่เห็นยัง
เห็ดอะไรเนี่ย หาหน่อเบิ้งเนี่ยทอน
เห็ดดอกเดียวบ่
เจ๊
แม่
โอ้ละโงกมันเท่า
แม
เจ๊
เอ้ยย่าเอิ้นเลยก็
่ เห็ดหรอ
เห็นอะไรอ่ะ
โอ้เดี๋ยวมู
เก็บมาเลย
เก็บงาม
แต่ทำไมมัน มันคือเปื่อยเหรอ
มันเขียว
เจสามดอก
เก็บตะกร้ามือกับเขียว หาเบิ่งต้องเก็บเป็นมืออยู่ โอ้ยยายแม่สิได้เห็ดเป็นมือได้แบบ
โอ้ คือเป็นหมูครับตอนนี้ครับก็เป็นหมู โอ้ยเต้นยังมันยีไม่เต้นนี่ เห็ดคา เขาเจ้าเขามาเขาเจ้าไปเห็นคือเฮาป่ะ
ก็จะเขาอยู่บ่
กระรถกระบะคันหนึ่ง
เออมีรถกับบางคันหนึ่งจอดปานอยู่เลย
กระรถมอเตอร์ไซค์เขามาอีกคันหนึ่งเมื่อกี้
เฮ็ดน่ะแหละ
ฮะเห็นอะไรเห็นอะไร เอานี่
เราบ่ต้องไปน้ำแม่นั่งหรอก นี่กำลังเกิด
มานำเลย
ไป
นี่ต้นนี่
เออจงนอนกระจงไว้นี่เก็บมาอย่าง
ให้เหยียบว่ะ
ดอกน้อยอะไรกัน มาให้เจ้าได้ด้วยครับ
แม่ ให้เหยียบกูไม่รู้ เอาวะเนี่ย
บัว
ครับ โอ้ปลาหนีนะครับนี่ยังมาพออีกแล้วครับหมูหนึ่งครับ เฮ็ดนาแลครับอันนี้เฮ็ดหน้าแล่นะครับนะ นี่ ครับเฮ็ดหน้าแล่นะครับสวยๆอันนี้คือสัตว์เกียน เก็บเลยครับ ปลานี้เห็นเป็นหมูใหญ่นะครับบ้านนี้ อันนี้เห็ดคากันนี่ครับนี่ เห็ดคาของแถมนะครับ เห็ดคาของแถมครับเห็ดนาแลสามดอก สวยๆนะครับกำลังสวยเลยดอกกำลังสวยนะครับนี่ครับใส่ตะกร้า เห็ดอีหยังนี่ ดอกหนึ่ง เห็ดคา ที่มีหมูอยู่เห็ดนาเลียนี่ เออพ่อเห็ดนี่ พ่อเห็ดนาเลีย พ่อเห็ดนาเลียอยู่นี่ อืม
มือห้า
นี่เห็นเห็นเห็นน้ำมุม
โอ้เห็นนั่นแหละก็ว่า
เห็นอะไรอ่ะมันสีดำๆเนาะ
เห็นนั่นแหละ
เดี๋ยวเห็นมันสีดำๆ
โอ้กูบ่เห็นได้นี่แม่
คุณดอกหนึ่ง หน่อยข้างใน
มันมันมุมใส่กันกับนั่น
ว่ามันสีเหลี่ยๆมันมันสี ดำ
เออ เอามา หาเบิ่ง
ออกแล้วเห็นบ่นี่โอ้ยพี่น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 ี่มันเป็นงูนี่สามสี่ดอกเหมือนกันนี่
ว่าบักเข่าคนนี้
เขาว่ากันจังว่านั่นล่ะ คอยว่าคอยจะได้พออีกแล้ว
พออยู่
ไอ้พอ
หาดีๆหาหาดีๆ
น่าเลียครับ
ได้อยู่
เอ้ยได้เอ้ย
หาเบิ่งดู เฮ้ย
เอาเอาเอาไปเลยเด็ดคาได้ยีดอกเอา
อืม
ให้ก็บ่ได้ โอ้ เกือบมันเหยียบดอกน้อยๆสองดอกเลย เก็บอยู่หมองเก่าเลยมันเก็บบ่หมด นี่หมองเก่าเนี่ยเก็บหมดนี่ นึกว่ามันเก็บหมด เก็บเรื่อยๆอยู่ วนไปวนมาอยู่นี่ไม่ได้อยู่เลย
เออ
นี่เลยดอกหนึ่งอ๋อ ผ่าน ผ่านไปแล้วนะครับพออีกแล้ว
โอ้ยเหยียบเห็ดฉันเลย เหยียบแต่เห็ด
มันมีหลายมันจะเหยียบทิ่มแน่ละมึง เออเออ มันหลายหมดมันเลยต้องเหยียบทิ่ม นี่ดอกหนึ่ง อยู่เดินเนาะ
อืม
นี่อันหนึ่ง
นี่นะโอ้ย
แม่นี่นี่
เห็นแล้ว ยังบอกว่ามันไปไม่พกน้อยๆนี่เห็นบ่นี่เห็นบ่พกน้อยก็บ่เห็น
ครับเป็นหมูเลยครับ
ถ้าได้ซ้ำนี้ก็นั่งที่สิได้ครับ ผมเราได้อยู่นิ่งๆดอก
อุ้ยเกือบเหยียบ เกือบเหยียบ
เกือบประจำ นี่ก็เกือบ ตลอด
ดอก เห็ดหน้ามุมตัวนี้ เห็นเห็นหน้ามุมเออเห็นหน้ามุมตัวนี้ นี่หน้ามุม
ก็เห็นเห็ดหน้ามุมอยู่มาเก็บ เห็นแต่เห็ดหน้าแหล่
หน้ามุมตัวมันดำๆไหมนี่หน้ามุมในดอกนี่เลย
เห็ดหน้ากับพ่อก็เห็ดหน้าแหล่ มันจะมีแต่มึงว่าเห็ดหน้ามุม
เอานี่มันเห็นหน้ามุมตัวนี้
โอ้มันได้ละ
นี่เห็นป่ะ
เออแม่นหาหมูมันอยู่หลัง
อืม เห็นป่ะเห็นหน้ามุมนี่นี่นี่เห็นป่ะนี่นี่เห็นหน้ามุมเห็นหน้าเลยนี่แหละ เห็ดคาบ่ เห็นบ่ หมักเหลี่ยมก็มีหมักเหลี่ยม เอาหมักเหลี่ยมเอาอย่างผลไม้ ผลไม้ป่า หมักเหลี่ยม เห็ดน่ะ ยังไงเห็ดกอขาวเห็ดกอ ขาว สันดอกสันดอก
ของตัวที่
ซาก เป็นซากเห็ดกอแดงหรือตะขา เต็มกระต้าหรอบ่
เอาละ
ใกล้สิเต็มมัน
ก็อ่อนเฮ็ดค่าอันนี้แม่ร้องเขาบ่ชอบ
โอ้ เห็ดคา นี่มีแต่เห็ดคาเดี๋ยวมาทางนี้
จัก บ่เอานะกูทั้งเอาทั้งบ่เอาอยู่เนี่ย
โอ้เห็ดคาหลายทางนี้ เขาเจ้าเห็ดถิ่มเนาะนี่เขาเจ้าบ่เอาไม่ลองอย่างเงี้ย
อืมเจ้าบ่เอาจังว่า
เนี่ยคุณ เอาบ่เนี่ย
ดอกใหญ่ๆบ่
คือบ่
กูว่าเอาหลายกูเอานี่สามดอกแล้วนี่
เฮ้ เห็ดคาหลาย ป้าหนีป้าเห็ดคาครับคน
มันกระโดดแบบนี้น้อยมันกระโดดแค่
นี่
เอาว่าเอาเนี่ย
เออเขาจะบ่เอาทางเขาจะบ่เอา
เขาเจ้าว่าเอาเนี่ย
พูด
ว่า
ว่าไง
ว่ามันข้าวดีกูว่าจะกินขึ้นเบิ่ง เห็ดข้าวจ้า
นี่ครับ
เห็ดนั่นนะโอ้
นี่เอาสิเห็ด
เจ้าเคียก็เจ้าว่าเอา
โอ้
เจ้าเคียขึ้นเนาะ
พ่อก็จะออกไปมันมีแต่เห็ดขาทางพี่
เจ้าออกใส่ผัวกับเมียน่ะแล้วคนได้กินคนละกระตาไขมัน
เห็ดหยัง
เฮ็ดอันนี้ล่ะ เท้าเฮ็ดนาน
นี่
นี่นั่นแหละ ไม่ออกไป
มันมาจากทางไหนเพิ่นเก็บอยู่นี่บ่
เออมันคือที่นี่
โอ้พ่อกับแม่รถกระบะหัวแต่มาเข้ารถหลังเฮานี่เด้ แม่นบ่
จักเราบ่ฮู้
เสียสีเงินบ่
บ่บ่บ่อันสองคนผัวเมีย
จังว่าหรอกนึกว่าสองคนผัวเมียเสีย
คนสิมีเฮ็ดละโงกนำแหม
เจ้ ก็แสดงว่าเพิ่นเก็บมาจากทางอื่นแล้ว ว่าเห็นละโงกอยู่นี่บ่ เห็นนะ นี่เต้น เห็ดหน้ามุมเต้น
เห็นหน้ามุม
เออเห็นหน้ามุมเอา
หามุม
เออหามุม หน้ามุม
โอ้ตกตก
มีมูลมา มีแต่มันมี มันมีเห็ดอันนี้เลยมีแต่เห็ดคานี่หลายเบิดเห็ดคา เห็ดคามีแต่ดอกใหญ่ๆอยู่นี่
ใส่ให้ดู
อ่า เอาขวามือ ต้มๆ
เจอเห็ดแล้ว
เฮ้ย เอาบุญมาใส่บักมันเห็ดคา
เอาถุงมาไว้จังฟ้าขึ้นไปพนลูกวัว โอ้ยเฮ็ดคาเถ่า
เห็ดคา หลายบุญเห็ดคาทั้งนี่ เห็ดหยังเลยมีอยู่
เฮ็ด ที่ใครแบบเห็นไหม
ได้เห็ดนี่ มีเห็ดคาเห็ดนานแล้ว เหยียบย่างไปย่างมาอยู่นี่ นั่นแหละ ย่างไปย่างมาคือมันเหยียบไปอยู่ทางย่างตายไปตายไปรอบนึงนี่ นี่เด็ดดอกหนึ่ง บ่เออดอกหนึ่งเห็นไหม
นี่ดอกง่ายๆ
อืม
ดอกเท่าที่เลยเนาะ
มันดีนะแห้งทั้ง เอามีคนมาเก็บเห็ดแล้วครับเดี๋ยว มาแต่บ้านไหนเนี่ย อ๋อมาแต่หนองหาน พวกผมก็มาแต่ทางทุ่งฝนพุ่น <laughs> นี่ครับ หลายเจ้าหลายคนนะครับนี่ครับ อันนี้ตาที่สองแล้วมันเนี่ย <laughs> นี่อันเดียว ฮะ มันตาที่สองที่สามหรอหมดเนี่ย
โอ้ยตาเดียวก็เฮ็ดข่อยได้แม่เต็มตาว่าจะ
<laughs> ตากัน
ตาเดียวข่อยก็บ่ทันได้ได้อยู่
โอเค
เฮ็ดกูเฮ็ดหาข้าง
อืม อยู่ไกลคนคนมาเห็น
ก็มีหอนหนุ่มอิ่มออกคือเป็นอยู่เด้อ โอ้น้ำมันเหนียวก็ดีมันบ่เป็น
ยุ่นยางเขายางออกอะไรไป
โอ้ข่อยได้เต็มตารุ่น
ตาแม่
ฮะ
เจ้าติ
ยอดตา
มาทางไหนครับเนี่ย
มาน้ำกันนะครับ ได้ตา ได้ตาลูก
<laughs> คนยางไปยางมากก็ยังเก็บได้อยู่เนาะ
ลาคนอาเฮ็ดไผเฮ็ดมา
อืม ปลาเหลียวยางอ้อมไปอ้อมมานี่แหละดอกมันนี่เลยดิ อันนี้ครับ คนก็มาหลายเลยครับหลายขั้นอยู่เลยครับกลางทางเนาะ ใส่กับเห็ดมันนะ
อืมอืม
เอาใส่ใส่เห็ดทั้งหมดเลย
อืม อยู่ในรถ
โอ้เห็ดคนใดนี่ตาที่สองนะครับ ตาที่สองคน <laughs> วัดตะนองหานว่าซั่นครับ ครับ นี่ครับของมือนี้แล้วครับนี่สามกระตา นี่เจ้านี่นะครับสองอัน <laughs> ผู้เดียวนี่เก็บสี่คนนะครับ <laughs> ครับผม
เอาทุกเฮ็ดสี่คนนี่เอาทุกเฮ็ด
อืม อันนี้เห็ดนะครับอันนี้เห็ดร่วมนะครับอันนี้เห็ดกอเห็ดนาเหลียนะครับเนาะ ครับ นี่ก็ถือได้หลายครับ สำหรับคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามครับช่องวิถีชุมชนด้วยนะครับเนาะ นี่ก็ได้เห็ดอยู่ครับ พอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับกลับบ้านแล้ว
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน